คุณผู้ชมครับเรียกว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดๆอย่างมากในตอนนี้เลยทีเดียวนะครับสำหรับละครแม่หยัวทางช่องวันโดยเฉพาะ อี พี ล่าสุดกับฉากแมวดำครับที่ชาวเน็ตเนี่ยต่างชื่นชมว่าแมวเนี่ยแสดงได้สมจริงก่อนที่จะมารู้ภายหลังนะครับว่ามีการวางยาแมวดำตัวหนึ่งจนทำให้แมวมีอาการกระตุกตัวเก่ง
แมวตายแล้วเพคะ
ฉากหนึ่งของละครแม่หยัวครับละครฟอร์มยักษ์อิงประวัติศาสตร์ปรากฏภาพพระสนมตันหยงหรือเฟิร์นนพจิราพิสูจน์ชาว่ามียาพิษหรือเปล่าด้วยการเทชาลงในถาดให้แมวลองดื่มซึ่งในซีนดังกล่าวปรากฏภาพขณะแมวกำลังดื่มชาจริงๆก่อนที่ในเวลาต่อมาจะมีอาการกระตุกและขย้อนบางอย่างออกมาจริงๆจากฉากที่ปรากฏก็มีการแสดงความคิดเห็นว่าแมวแสดงได้สมจริงมากเป็นแมวฝึกใช่หรือไม่หรือบางคนก็มองว่าเป็นการใช้ ซี จี หรือเปล่าซึ่งก็มีผู้ใช้บัญชี Twitter รายหนึ่งครับที่เป็นหนึ่งในนักแสดงตัวประกอบของเรื่องได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงนะครับว่าน้องแมวไม่ได้ตุยเราวางยาสลบแมวแต่ตอนถ่ายทำน้องขย้อนกระตุกกระตุกคือนึกว่าตายจริงป้าจ๋าน้องเฟิร์นหน้าถอดสีตกใจจริงซึ่งต่อมาครับทางมูลนิธิ Watch Dogs Thailand ครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความนะครับระบุว่าหลังละครออกอากาศมูลนิธิได้รับข้อความร้องเรียนมามากมายทีมงานละครเรื่องหนึ่งโพสต์ข้อความเรื่องราวของละครตอนตรวจสอบยาพิษโดยใช้แมวสีดำพร้อมกับระบุว่ามีการวางยาแมวจริงและแมวมีอาการขย้อนและชักกระตุกจนตัวละครที่กำลังสวมบทบาทเข้าฉากอยู่คิดว่าแมวตายจริงคำถามคือการวางยาสลบสัตว์จะต้องกระทำโดยสัตวแพทย์ตามกฎพรบวิชาชีพการสัตวแพทย์ทีมงานได้มีการวางยาสลบแมวโดยการควบคุมของสัตวแพทย์หรือไม่และแมวได้รับการรักษาและยังมีชีวิตอยู่หรือไม่รบกวนทีมงานช่วยมาตอบคำถามประชาชนด้วยครับและขอทราบอัปเดตของแมวที่ถูกวางยาด้วยขณะที่ในโลกออนไลน์ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยทีเดียวอยากได้รับคำชี้แจงจากช่องโดยด่วนพร้อมประกาศว่าจะไม่ดูละครและถ้ายังไม่ออกมาชี้แจงให้มันชัดเจนอาจลามไปถึงสปอนเซอร์ด้วยอาทิหดหู่ว่าช่องใหญ่ขนาดนี้ไม่มีปัญญาทำ ซี จี หรอสงสารน้องบาปหนักนะถ้าน้องไม่อยู่แล้วหรือต่อให้น้องยังอยู่ก็เหอะ Take action บ้างนะช่องนี้หลายกรณีละอย่าเห็นว่าเป็นแค่สัตว์เขามีชีวิตมึงไปเอาเขามาทำแบบนี้มีสิทธิ์อะไรวะจะมีเพื่ออะไรบทแบบนี้ต่อให้มีสัตวแพทย์ทำให้ก็ต้องบอกชื่อสัตวแพทย์คนนั้นมานะสมควรโดนตั้งคำถามเกี่ยวกับจรรยาบรรณวิชาชีพเปิดรายชื่อสปอนเซอร์เรื่องนี้ทีสนับสนุนละครที่ผู้จัดเลือดเย็น ยอมทำร้ายสัตว์เพื่อฉากเล็กๆนี้ฉากเดียว มองสิ่งมีชีวิตตัวน้อยๆ เป็นแค่เรื่องสนองความต้องการของตัวเองแย่มากๆ เพื่อซีนเดียวในละคร แต่ต้องแลกกับความทรมานของน้องแมว จะมีผลเสียอะไรตามมาอีกก็ไม่รู้ ใครจะยังสนับสนุนละครเรื่องนี้อีกก็เอาเหอะ จริยธรรมต่ำตมไม่เลิก ถามจริงๆว่าผู้กำกับนักแสดงเอาอะไรคิด ทำไมฉากนี้ถึงผ่านพูบมาได้ ไม่มีใครเอะใจกับความอุบาทของตัวเองเลยสักคนเหรอวะสรุปแมวใคร ไม่รู้ว่ามีสัตวแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญอยู่ด้วยไหม ถ้ามีก็ควรพิจารณาถอนใบวิชาชีพด้วยนะ น้องขย้อนขนาดนี้ คุณสามารถสร้างละครดีๆได้โดยไม่ต้องทารุณกรรมสัตว์ ไม่ต้องเอาชีวิตสัตว์เลี้ยงมาสังเวยผลงานคุณ ฉากนี้คิดได้ไงน่ารังเกียจที่สุด โห นี่มันทารุณกรรมสัตว์ชัดๆ ทำได้ไงวะ แล้วเจ้าของแมวก็หน้ามืดเห็นแก่เงิน ยอมไม่ทำกับแมวตัวเองแบบนี้หรอ โคตรใจร้ายเลย ใจร้ายแม่งทั้งกองอ่ะ ทนดูกันได้ยังไงวะ หรือจะเป็นอีกคอมเมนต์ครับที่บอกว่ากองถ่ายละครแม่หยัวควรรีบออกมาชี้แจงด่วน พวกคุณทำอะไรกับน้องเหมียวดำ ผมรับไม่ได้จริงๆ ขอเลิกดูละครเรื่องนี้ จนกว่าจะมีคำชี้แจงและคำขอโทษที่เหมาะสมครับเป็นแมวมันก็ลำบากพอแล้ว ยังต้องมาทำแบบนี้กับน้องอีกหรือ หรือจะเป็นอีกคอมเมนต์ที่บอกว่าทำร้ายแม้กระทั่งสัตว์ตัวเล็กๆ ที่ไม่ได้มีพิษภัยไม่ได้ทำร้ายใครเลย ละครไทยตกต่ำ ต่ำซามขนาดนี้เลยเหรอคะ ผู้จัดช่องวันออกมาชี้แจงหน่อยไหมคะ คนในกองสตาฟนักแสดง ไม่เอ๊ะ ไม่แย้งกันหน่อยหรอ เอาเป็นว่าติดตามหลังจากนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมว่าจะมีการออกมาชี้แจงอะไรหรือไม่ แล้วน้องแมวที่โดนวางยาจะเป็นอย่างไรอาการเป็นยังไงบ้าง ต้องรอติดตามกันครับ